สวัสดีค่ะ พบกับโบในช่องโบสบายนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นภาคต่อ EP ที่ 5 แล้วนะคะสำหรับการรีวิวร้านสปาที่ภูเก็ตนะคะ ที่ชื่อว่า NARA Massage and Spa นะคะ เราก็นวดกันมาถึงส่วนของแขนแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เวลาก็ไม่มากนะคะ ก็จะใช้เวลาสักประมาณ 10 นาทีนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อนๆก็ช่วยดูกันให้จบนะคะ ก็จะได้เป็นประโยชน์สามารถนำไปปรับใช้กับการทำงานได้นะคะ แล้วก็ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามไว้เวลามีคลิปใหม่ๆมาลงนะคะ ก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเข้ามารับชมกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ดูกันไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับท่านวดแขนนะคะโบว่ามันก็ไม่ค่อยมีท่าอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าเน้นที่จะนวดให้เกิดความสบายมากกว่านะคะ แล้วส่วนตัวโบเองเนี่ยก็ชอบที่จะให้นวดที่บริเวณมือนะคะ จะสบายมากๆเวลารีดเส้นที่ฝ่ามือเนาะเพราะว่าบางทีเราแบบเมื่อยฝ่ามือนะคะ พอมีคนมานวดฝ่ามืออะไรเงี้ยเราจะรู้สึกฟินมากๆนะคะ
ในคลิปนี้นะคะ หลังจากนวดแขนเสร็จนะคะ ในช่วงท้ายของคลิปก็จะเป็นการนวดหน้าท้องนะคะก็มาถึงจุดพลีชีพนะคะ เป็นคลิปพลีชีพเหมือนกันที่จะต้องมาโชว์รักแร้กันตรงนี้นะคะครีมทารักแร้หรือว่าคลินิกเลเซอร์ก็เข้าได้เลยนะคะณช่วงนี้ก็รีบแซวตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะโดนแซวเนาะก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ได้เห็นแบบครบทุกท่าเนาะก็ไม่อยากจะตัดส่วนไหนออกไปนะคะท่าไหนที่แบบภาพดูไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะคะ โบก็จะไม่ได้ตัดออกไปเนาะ หลังจากที่นวดแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการนวดหน้าท้องนะคะ ก่อนที่จะนวดเราก็ต้องคลุมผ้าที่บริเวณหน้าอกให้เรียบร้อยนะคะ ป้องกันการโป๊นะคะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ เราก็ไม่ต้องคลุมก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเคสสำหรับลูกค้าผู้หญิงนะคะ คอร์สที่โบเลือกนวดนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาในการนวดประมาณ 90 นาทีนะคะก็จะได้ทั้งหมดนะคะ แขนขาหลังนะคะ หน้าท้อง หน้าอกนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นการนวดหน้าอกนะคะ แต่ว่า พอดีว่า โบเนี่ยตั้งกล้องไว้ด้านบนนะคะ ก็เลยทำให้ไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนวดหน้าอกจากคลิปของ แขกรับเชิญของโบอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ไปด้วยกันกับโบจำได้ไหมคะ ที่อยู่ใน EP ที่1นะคะ ชื่อพี่บอสนะคะเดี๋ยวเราไปรอดูกันในคลิปของพี่บอสนะคะ ซึ่งคลิปของพี่บอสนะคะ ก็จะเป็นการนวดแบบว่าไทยนะคะ นวดไทยลงยาหม่องผสมน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะ ว่าจะมีวิธีการนวดกันยังไงบ้างนะคะ เพื่อนๆก็ช่วยกันกดติดตามกันไว้ กดกระดิ่งกันไว้นะคะ เวลาโบลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้เข้ามารับชมกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าคลิปของโบนะคะก็ยังไม่จบนะคะ ยังมี EP ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการนวดไหล่นวดศีรษะนะคะ เดี๋ยวเราไปรอชมกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมกันมานะคะ ใกล้จะจบแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณร้าน NARA Massage and Spa ด้วยนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ให้เราได้ไปถ่ายทำคลิปนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้ามารับชมกันนะคะ ไป เพิ่มเติมความรู้นะคะ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดนะคะ ก็จะได้ ฝึกฝนฝีมือให้เก่งขึ้นไปกว่าเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ